สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็นะครับไม่ได้ไปไหนครับ ก็มาทำรถ ต้นทุเรียนครับรถต้นทุเรียนครับตอนนี้นี่ <laughs> นี่ก็คือชีวิตนะครับจำวันแล้วออกไปไหนไม่ได้แล้วนะครับนี่คือต้นทุเรียนนะครับผมปลูกมานี่ปีที่สองครับนี่ ต้นนี้นี่ สูงประมาณ เมตรกว่าๆแล้วครับตอนนี้นี่ สองปีแล้ว เห็นก็มีความสุขครับ ได้ทำ เพราะว่าเราไปไหนไม่ได้ละ เห็นความเจริญเติบโตของเขานะครับก็ รู้สึกว่า มีความสุขดี ครับนี่มาดูข่านะครับผมปลูกได้ เดือนเดียวครับนี่ถอดยอดแล้วครับผมโอ้โห นี่เห็นไหมครับนี่ ถอดยอดแล้ว เราก็ลดทุเรียนไปด้วยนะครับลดข่าไปด้วยมันเพราะว่าอยู่ทุเรียนนะครับอยู่แถวนั้น เราปลูกไว้ตรงกลางนะครับเราจะไม่ปล่อยให้ที่ดินมันว่าง เพราะว่ากว่าทุเรียนจะโตนะครับเราก็ได้หน่อข่าไว้กินนะครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้องนี่คือความสุขของครูใหญ่ยาว <laughs> นี่ครับนี่เห็นมันแล้วเห็นความเจริญเติบโตมันแล้วก็โอ้ยมีความสุขครับพี่น้องเอ้ยนี่ ครับ ผมก็ลดไป เรื่อยๆนะครับลดหน่อข่าผมไป นี่ ข่าด้วยรดทุเรียนด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ชีวิตต่อไปมันเพราะว่าไปไหนไม่ได้ละ ก็มีความสุขดีนะครับ เราจะไม่ได้เหงายาว <laughs> ไม่ต้องไปโศกเศร้ามัน นี่ นี่นี่นี่นะครับ ถ้ามันถอดยอดออกมาแบบนี้เนี่ยโอ้ยภูมิใจเลยแล้วก็มีกิ่งก้านสาขามันไม่เป็นก้านธูปนะครับ นี่ก็คือความเจริญเติบโตของเขา นะครับ ก็มันปลูกได้ทุกที่นะครับแต่คนจะปลูก <laughs> จะปลูกได้ไหมนะครับ ปลูกยากจริงๆนะนี่ก็คือตอนเช้าครับผมใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แหละ นี่ผมก็มีความสุขกับสิ่งที่ผมทำขึ้นมานี่ก็กล้วยนะครับน้ำหอมนะครับนี่ นี่ปลูกไว้ปลูกเป็นพี่เลี้ยงเขา แล้วก็คงจะได้กินนี่อีกต้นมันยังเป็นพุ่มอยู่ ครับก็เหมือนเลี้ยงลูกแล้วครับต้องดูแลดีๆนะครับ โดยเฉพาะโคนต้นเขาถ้าเขาอวบสมบูรณ์นี่โอ้ยภูมิใจเดินมาดู ที่เห็นลกๆนี่ มันคือถอนไม่ได้นะครับถ้าหากท่าน ปลูกทุเรียนนะครับอย่าไปถอนหญ้าออกจากโคนต้นนะครับรากมันตาย ถ้าตายก็เรียบร้อย <laughs> เออหลายต้นนะครับสิบกว่าต้นนะครับ ตอนนี้ก็มีแมลงกินใบ นะครับก็มีศัตรูพืชเยอะแยะมากมาย นะครับแต่เราก็ต้อง อ่าทนุถนอมเอาดูแลเอา นะครับนี่ถ้ามันถอดยอดออกมาแบบนี้ไม่ตายนะครับ นี่จะพาไปดูอ่าลูกทุเรียนเกรด A นะครับผม ว่ามันโตขนาดไหน สวยขนาดไหนนะครับเกรดนี้เขาส่งออกประเทศนอกได้เลย ครับโอเคนะครับเจอกันที่ลูกทุเรียนเรา เย้ ครับผมว่าผมจะมา พาท่านมาดูทุเรียนเกรด A นะครับผม นี่ผมตั้งเอาไว้ตรงนี้ นี่ที่อุ้มมาเนี่ย นี่ไม่ใช่ไหเหล้าโทนะครับ <laughs> เขาบอกว่าถ้าตัดออกมาจากต้นแล้วนะครับต้องป้ายยาที่นี่ ควันมันนี่ครับนี่ มือจับที่เราจับไปนี่ ก้านมันนี่ แล้วก็เอามาห่อผ้าไว้นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง ท่านก็จะได้ทุเรียน นะครับ สุก อย่างมีคุณภาพนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่สุกยังไม่ถึงเจ็ดวันนะครับนี่ นี่คือทุเรียนเกรด A ครับนี่ทุเรียนที่น้องนุ่งเอาฝากนะครับหมูให้หมู นะครับทำงานอยู่อบตครับขี่ chopper ด้วยกันนี่แหละคนเพื่อชีวิตนะครับ น้องนุ่ง ครับออกจะหลุดๆเหมือนกับลูกพี่มันนี่แหละ <laughs> ลายเต็มตัว นี่คือทุเรียนเกรด A ครับนี่ครับนี่ อ่าอีกสักสองวันนะครับก็คงจะกิน เริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับนี่คือทุเรียนภูเขาไฟนะครับจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับจะไม่ค่อยมีกลิ่น ถ้าทุเรียนมาจากที่อื่นเนี่ยดูได้เลยลูกเล็กๆป้อมๆนะครับของทุเรียนภูเขาไฟก็เล็กๆป้อมๆก็มีแต่กลิ่นไม่แรงนะครับกลิ่นไม่แรงแต่ตัวนี้นี่มัน สุดยอดเลย ครับอีกสักสองสามวันก็คงจะนะครับเข้าไปอยู่จังหวัดหนึ่งของ อำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับคืออำเภอวังสะพุง <laughs> นี่ ลูกแบบไงเลยนี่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 ถ้าจะกินตอนนี้ก็กินได้ครับแต่ยังไม่กินครับยังไม่กิน อีกสองสามวันนะครับถึงจะกินผมลูกนี้ผมกินคนเดียวนะครับเพราะว่าคุณบุษรินเนี่ย เขาแพ้นะครับเขากินไม่ได้เสร็จผมเลยลูกโตๆเลยถ้าซื้อก็หลายเงินนะครับนี่ เกรด A ครับทุเรียนเกรด A เลยตัวนี้ ครับโอเคเราจะห่อไว้ก่อนนะครับผม ปกติแล้วเขาบอกว่าห่อแล้วอย่าเปิด ผมมาเปิดให้ท่านได้ดู ไม่เป็นไรนะครับผมมาคิดว่ามันสุกแล้วล่ะ นี่ ตั้งไว้กับรถ จักรยานวงล้อยี่สิบแปดผมนะครับจักรยานโบราณ <laughs> ชอบของเก่าครับชอบของเก่า ครับโอเคนะครับนี่คือนะครับทุเรียนภูเขาไฟ ของแท้ของจริงนะครับผม อ่าอีกสักประมาณเอ่อ ห้าปีหกปีนะครับของผมก็คงจะมีนะครับ สิ่งไหนที่นะครับที่เราทำด้วยมือของตัวเองมันก็น่าภาคภูมิใจ เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับผมโอเคนะครับนี่คือทุเรียนภูเขาไฟ นะหรือท่านอยากจะปลูกทุเรียนนะครับต้องศึกษาให้ดีๆนะครับผมว่า มันไม่ได้ปลูกง่ายๆนะครับท่านต้องไปศึกษาดีๆแล้วก็ทำใจด้วยนะครับผมทำยังไงครับโอเคนะครับตั้งแต่เช้ามาก็ไปรดน้ำนะครับแล้วก็มาให้ท่านได้ดู ทุเรียนภูเขาไฟเกรด A เป็นยังไงนะครับก็ขอยุติ การถ่ายทำช่วงเช้านี้นะครับเพียงเท่านี้นะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ